สวัสดีครับวันนี้ มาอัปเดต ล่าสุดพี่น้อง โอ้โหพี่น้องคนครับ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยสยามสถานีเรียบร้อยไม่พี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของคนไทยครับพี่น้องเอ้ย ต่างชาติเห็นก็ยังต้อง ทำตามพี่น้อง คนพี่น้อง อืมคนพี่น้อง ถือว่าที่คนเยอะแล้วก็เป็นระเบียบพี่น้องเอ้ย ต่างชาติเพิ่นเห็นอ่าคนไทยเห็นเป็นแบบนี้เพิ่นก็ ทำตามเลยครับผม ถือว่าเป็นแบบอย่างอ่าของนักท่องเที่ยวครับพี่น้องชาวไทยพี่น้องเนาะ สุดครับผม นี่ ดูเลยครับผม ต่อคิวเป็นระเบียบแล้วผม
ลายภาพเมื่อกี้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ถือว่า อ่าเป็นภาพที่สวยงามครับผม นี่แหละครับเป็นระเบียบเรียบร้อยครับผม สุดๆครับสุดๆครับผมดูเลยครับ นี่แหละครับอาเซียนต้องอ่าสอนคนไทยพี่น้องเอ้ยความเป็นระเบียบของเพิ่น บ่แม่นว่าสิอ่า อยากเข้าแล้วเข้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเบิ่งเบิ่งเด้อครับต่างชาติก็ยังเพิ่นทำตามมาเลยพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว คนเยอะมากครับผม ก็จะไปอย่างขบวนนั้นขบวนนี้ก็ต้องต่อคิวพี่น้องเอ้ยสลับไปสลับมาครับเห็นแล้วยังตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง ต่อคิวเป็นแถวแล้วครับโอ้มาแล้วครับมาแล้ว ต่างชาติคนไทยพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ช่วงเวลาหกโมงก็จะเป็นเวลาเลิกงานนะครับ ก็จะย่างอ่าต่อคิวฝั่งนี้ก็คือ คนจะไปอ่าขบวนนั้นขบวนนี้พี่น้องเอ๋ย โอ้มาแล้วมาแล้ว เป็นภาพที่สวยมากครับผม ว้าพี่น้อง ไปหาทีมงานหมอพี่น้องเอ๋ย วันนี้มาครบทีมเลย สุดๆครับผมโอ้โหตื่นเต้นน่าสอนเมืองไทยเนาะ มันมีอ่ารถไฟฟ้าไปไหนก็สะดวกสบายครับผม เที่ยวทั่วไทย ไปแล้ว ไปเบิ่งพี่น้องอีกคนหนึ่งกำลังเข้ามาอีกคนหนึ่งกำลังไปพี่น้อง ทีมงานเราไปทางกันพี่น้อง ไปลงข้างล่างครับผม โอ้สวยมากครับ ลงไปตาราง ลงข้างล่างกันนะครับ ฝนยังตกอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังต่อคิวกันมาพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมอเซียโนและพี่น้องเอ้ยออกมาอัปเดตในก่อนพี่น้อง สุดจริงๆครับผมดูดิครับ ความเจริญและความสวยความงามของคนไทยพี่น้องเอ้ย โอ้สุดๆจริงๆครับ หมอมจะไม่จะบ่ค่อยบรรยายหยังเด้อเพราะว่าหมอมก็ ให้ชมภาพบรรยากาศนำกันครับนี่ครับ เพิ่นจะต่อคิวกันประมาณนี้พี่น้องขึ้นบันไดเลื่อนจะบ่พากันขึ้น ความน่ารักของพี่น้องชาวไทยโอเคนะครับสวัสดีครับ